ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์ คือหลวงพ่อทัตตชีโว เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว นมัสการพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูป เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน นั่งคุกเข่าประนมมือ เพื่อเตรียมบูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสา มิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนามา มิ
หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต อุปภาคณมการังกโรมเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญ ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยณบัดนี้
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตร ดอกเตอร์กฤษดาจางใจมน กัลยาณมิตรพรสันกำลังเอก กัลยาณมิตรทัศนีจางใจมน กัลยาณมิตรสุรีเจียมพิทยานุวัฒน์ กัลยาณมิตรตรีเพชรสิริวัฒนอักษร